ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังพี่น้องเกษตรกรแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้พบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ เหมือนเช่นเคยนะครับ ท่านจะฟังคลิปเสียงกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ แปดโมงเช้ารอบหนึ่ง แล้วก็หกโมงเย็นอีกหนึ่งรอบ รอบละประมาณครึ่งชั่วโมง ก็กรุณาสละเวลามาฟังกันนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ เราก็จะมี Facebook ซึ่งก็ได้นำไปลง YouTube ด้วย นะวันจันทร์วันศุกร์ก็ทุ่มครึ่ง วันพุธก็ หนึ่งทุ่ม นะวันพุธก็หนึ่งทุ่ม นะวันเสาร์วันอาทิตย์ท่านก็ไปติดตามรับชมรายการทิดบ้วนชวนคุยทางโทรทัศน์ ช่องเก้า หมายเลขสามสิบนะฮะกดหมายเลขสามสิบตีห้าครึ่ง อันนี้ก็ต้องตื่นเช้าหน่อยเพราะว่า คนเมืองก็อาจจะลำบากแต่เกษตรกรก็บอกโอ้โห ตีห้าครึ่งนี่มันก็อาจจะสายไปแล้วนะเพราะว่าเสร็จรายการปั๊บก็ต้องออกไร่ออกนากันแล้ว เพราะเดี๋ยวนี้ชาวไร่ชาวนาก็ทำนาทำงานกันแต่จะเช้าตรู่ ไปจนกระทั่งถึงพอแดดเริ่มจะออกสายๆสักเก้าโมงครึ่งสิบโมงก็กลับเข้าบ้านแล้ว นะแล้วก็พักแล้วล่ะ จะไปออกกันอีกทีนึงก็เย็นๆนู่น นะกลางวันแดดมันร้อนเปรี้ยงใครจะไปสู้ไหวนะครับนะพูดถึงชาวไร่ชาวนา ก็มีข่าวคราวเกี่ยวข้องกับเรื่องของพี่น้องชาวนา นะฮะ ท่านประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ นะครับ ก็คือคุณประภัสปัญญาชาติรัก สมัยหนึ่งเรารู้จักกันในนามไอ้ก้านยาว สิบสี่ตุลาคม นี่น้องประภัสนี่ สมัยเป็นนิสิตเกษตร เคยไปเดินสายกับผม นะสมัยก่อน ดนตรีรวมดาวกระจุยไปแสดง ก็พาคุณประภัสปัญญาชาติรัก ไปโชว์ตัวด้วย ว่าต่อไปนี้ท่านจะได้พบกับไอ้ก้านยาวสิบสี่ตุลาสมัยนั้นก็ เขาก็บอกว่าเขาจวนตัว นะทหารถือปืนเข้ามาเขาไม่รู้จะทำไงเขาก็เลยถือไม้แล้วเขาเล่นไอ้เบสบอลด้วยใช่ไหมเขาก็เลยยกไม้ขึ้นมาทำท่าเหมือนจะสู้นะนั่นแหละก็ ภาพถ่ายโชะ เลยสร้างวีรบุรุษขึ้นมาเนี่ยแหละครับตอนหลังก็ไปทำสวนส้มอยู่ทางเหนือนู่น นะฮะก็เนื่องจากว่าจบวนศาสตร์ แล้วก็ตอนแรกๆก็ ไปใช้อยู่ใช้ยาไม่ชำนิชำนาญยังไงก็เลยออกจะไม่ค่อยถูกอกถูกใจกับเรื่องสารเคมีมากนัก แล้วได้พบกับผม หลายครั้งนะฮะบางทีก็เจอกันบนเวทีอภิปรายบ้าง นะครับล่าสุดก็เมื่อตอนปฏิวัติใหม่ๆ ไปเจอกันที่ราชบุรี นะผมก็ไปบรรยายให้กับ สภาเกษตรกรจังหวัด ราชบุรี นะฮะก็เจอกันก็ได้คุยกันถึงข้อจำกัด เขาก็บอกว่ามันมีข้อจำกัดครับพี่เวลานี้ภาวะเหตุการณ์บ้านเมือง มันจะออกแรงอะไรมากก็ไม่ได้ นะครับนี่ถ้าผมเจอตอนนี้นะ ผมก็จะถาม ท่านประภัสปัญญาชาติลักษณ์ ซึ่งเขากำลังจะถกปัญหาเรื่องข้าวที่จะให้เข้าสู่ระบบ จี เอ พี นะ ผมก็จะถามเขาอยู่เรื่องหนึ่งว่านี่ไอ้พวกเรานี่ก็โอ้โห ดิ้นรน ต่อสู้ ปลดกัญชา ออกมา วันนี้ชาวบ้าน ชาวบ้านชาวช่องที่เป็นรายเล็กรายน้อย ยังไม่ได้ประโยชน์อะไรจากกัญชาเลย นะกัญชาก็กลายเป็นออกมาเกิดประโยชน์กับกลุ่มคนที่เคยทำผิดกฎหมาย ถูกกฎหมายซะงั้น นะเพราะสมัยก่อนเขาห้ามแต่มีคนแอบไปปลูกไว้เยอะแยะ นะก็ปลดปล่อยพวกนี้ถูกกฎหมาย อ่าแล้วก็คนจะทำได้ก็ต้องรวมกันเป็นวิสาหกิจชุมชนโอ้โหลงทุนมากมายแล้วเขาจะเอาชาวบ้านจะเอาทุนที่ไหนมาลง นะครับเออ แล้วก็กลายเป็นกลุ่มทุนกลุ่มคุณกลุ่มคนได้ประโยชน์นะอ่านี่ก็คุณประภัสถ้าฟังอยู่พอดีก็ช่วยๆลองหาทางให้ชาวบ้าน รายเล็กรายน้อยตัวกระจิบกระจ้อยเนี่ยมันได้ประโยชน์หน่อย นะเพราะว่าวันนี้ทั้งกัญชากระท่อมเราก็ปล่อยออกมาตอนนั้นสภาเกษตรกรก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงไปร่วมมือกับทาง ผู้สื่อข่าวเกษตร นะแล้วก็ไป จัดสัมมนงสัมมนากันที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ไอ้ตอนนั้นยังไม่ได้ปลดออกมานะไอ้ผมจัดรายการโทรทัศน์ผมก็เชียร์ ผมก็รีบเลยรีบเลยนะแทนที่จะให้คนเสพยาบ้านะอย่างน้อยไปปรุงกัญชาเป็นเม็ด นะครับใครเครียดใครโมโหเอาอมเข้าไปเม็ดหนึ่งยิ้มแฉ่งทั้งวันเนี่ยมันก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้ หลังจากประชุมคณะทำงาน ด้านข้าว และชาวนาไทย ครั้งที่หนึ่งทับสองห้าหกห้า เป็นครั้งแรก ที่มีการพูดคุยพร้อมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เก้า สมาคม หนึ่ง ศูนย์ข้าวชุมชน ระดับประเทศ ตั้งแต่ต้นน้ำคือชาวนาผู้ผลิต กลางน้ำคือโรงสีแปรรูป แล้วก็ปลายน้ำคือผู้ส่งออกตลาด เพื่อวางแผนการผลิตในฤดูถัดไป แต่ด้วยปัญหาหลักของชาวนา ก็คือ ข้อที่หนึ่ง ต้นทุนการผลิตสูงไม่คุ้มทุน ข้อที่สอง ผลผลิตต่อไร่ต่ำ ข้อที่สาม คุณภาพข้าวไม่ตรงตามความต้องการของตลาด ข้อที่สี่ ขาดการวางแผนร่วม ในการผลิต ซึ่ง ที่ประชุม มีข้อสรุปเพื่อแผนการทำงานคือ ตั้งกลุ่มทำงานเพื่อหารือเรื่องแผนการผลิตข้าวในรอบต่อไป ว่าควรจะผลิตข้าวสายพันธุ์อะไรบ้าง เช่น ข้าวพื้นนุ่ม ข้าวพื้นแข็ง ข้าวเหนียว ข้าวหอมมะลิ หรือข้าวอื่นๆ ในแต่ละพื้นที่ โดยนำข้อมูล จากผู้ส่งออก นำไปให้ชาวนาใช้ประกอบทั้งเรื่องการผลิต กระบวนการ ลดต้นทุนการผลิต ซึ่งหลายเครือข่ายองค์กร มีวิธีลด ที่ดีเยี่ยมและครอบคลุมทุกภูมิภาคและก็การตลาด รวมทั้งการมอบหมายให้ทีมงานลงพื้นที่ ประมวลองค์ความรู้ทั้งหมดทุกเครือข่าย ในด้านการลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มผลผลิต การฟื้นฟูดิน หลังจากที่ทำนามาตลอดหลายสิบปี การใช้ปุ๋ยสารเคมี ทำให้ดินเสื่อมสภาพ เออ อันนี้เอาอะไรมาพูด นะ เสื่อมเพราะไม่มีปุ๋ยจะใช้อะสิ ธาตุอาหารไม่พอเพียง นะครับ เออ สารเคมี ทำให้ดินเสื่อมสภาพ เสื่อมยังไง อันนี้ก็ไม่ถูกต้อง นะ สารเคมีไม่ได้ทำให้ดินเสื่อมสภาพ ถ้าใช้เป็นใช้ถูก นะครับ ชาวนาหลายเครือข่าย มีการฟื้นฟูดินจนกระทั่งดินกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิม นะ แล้วก็บอกว่าจะได้นำสู่เวทีประชาพิจารณ์เพื่อจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายพัฒนาข้าวทั้งระบบอย่างยั่งยืนนำไปใช้โดยสภาเกษตรทุกจังหวัด สภาเกษตรกรแห่งชาติจัดทำหนังสือเชิงนโยบายถึงรัฐบาลผู้มีอำนาจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผมฟังแล้ว ผมรู้สึกมันยืดยาด นะ มันยืดยาด ถ้าเป็นผม ผมเป็นประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ผมก็ขอเข้าพบรัฐมนตรี นะ แล้วก็คุยกับนายกเลย นะครับ ว่าเอ๊ะข้าวท่านนายก ปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะอะไร เพราะว่าปล่อยให้เป็นอย่างนี้ ชาวนามันถูกเอาเปรียบเนี่ย นะ แล้วก็ไอ้ที่เราพูดพูดกันเนี่ย นี่เดี๋ยวขอวิจารณ์หน่อยนะไอ้ที่พูดพูดกันเนี่ย เพื่อจะได้เป็นข้อมูลให้ชาวบ้าน ไปปลูกว่าพันธุ์อะไรอะไรชาวบ้านเขาหาพันธุ์ได้ไหม มันไม่ได้ละครับ อันนี้ผมก็ฝากท่านประภัส ปัญญาชาติรักษ์ว่า ข้าวอ่ะต้องจัดระบบแบบอ้อยอ่ะ นะ คือชาวนากับโรงสี เอาชาวนากับโรงสีก่อน ต้องมาเป็น กลุ่มเดียวกัน นะทีนี้การตลาดผู้ส่งออกข้าว ปีนี้ ต้องการข้าวพื้นนุ่ม นะ ข้าวนุ่มเท่าไหร่ ข้าวแข็งเท่าไหร่ข้าวหอมเท่าไหร่ข้าวเหนียวเท่าไหร่ เนี่ย คราวนี้อ่ะพอพอรู้ว่าเท่าไหร่ ก็ถามไปสิ ว่าเขตไหนโรงสีไหน จะผลิตข้าวพื้นนุ่ม โรงสีไหนจะผลิตข้าวพื้นแข็ง จำนวนเท่าไหร่ หนึ่งโรงสี มีชาวนาอยู่ในเครือข่ายกี่คน ถึงเวลาพันข้าวไปเลยครับ ไปที่โรงสี ชาวนาผู้ปลูกข้าว อยู่ในเครือข่ายโรงสีไหนไปรับพันธุ์ข้าวมานะ แล้วเวลาขาย เวลาขายชาวนาได้ราคาเบื้องต้น เมื่อราคาเบื้องต้นของอ้อย หลังจากนั้น ไปทำมาค้าขายกำไร นะฮะก็จะต้องเอามาแบ่งปันกัน โดยระบบโรงสีได้เท่าไหร่ชาวนาได้เท่าไหร่ ทำไมถึงจะทำไม่ได้ผมพูดไปบอกทำไม่ได้แล้วครับทำไม่ได้อ้าว มันไม่คิดจะทำแล้วมันทำไม่ได้ กดชาวนาไว้อย่างนี้ดีกว่า แล้วก็พูดกันไปหวานหวานไปไปมามากลายเป็นว่าไปโทษชาวนาแล้วละห่วย ไม่รู้จักวางแผนการผลิตปลูกข้าวไม่ตรงตามความต้องการของตลาดก็มึงไม่เคยมาบอกว่าจะให้ผลิตอะไร นะถ้าทำอย่างที่ผมว่าเนี่ย นะชาวนาบอกมาเลย เอาพันธุ์มา นี่จะปลูกให้ดู นะฮะแล้วก็ก่อนจะลงมือปลูก เราก็อยากเข้าระบบ จี เอ พี ใช่ไหม ก็เอานักวิชาการไปพูดให้ฟัง ระบบ จี เอ พี มันต้องทำยังไง นะฮะแล้วอย่างนี้ข้าวมันก็ไม่ถูกกดราคา นะแล้วเมื่อกี้พูดถึงการฟื้นฟูดิน มันจะไปยากอะไร เราก็ประกาศนโยบายไป บอกว่า ต่อไปนี้หนึ่งพื้นที่นา ต้องปลูกข้าวแค่ปีละสองครั้ง ก็คุณไม่ส่งพันธุ์ข้าวไปให้ชาวนาปลูกอะนะในเครือข่ายอะคุณปลูกคุณก็ไม่มีที่ขาย ชาวนาก็ไม่ปลูก ใช่ไหมแล้วปลูกปีละสองครั้งเอาสองครั้งผมให้ครั้งละสี่เดือน นะสี่เดือนแปดเดือน ปีหนึ่งมันมีสิบสองเดือนเหลือเวลาอีกกี่เดือนเหลือเวลาอีกสี่เดือน อีกสี่เดือนก็ เปลี่ยนที่นาเป็นโรงงานปุ๋ย ตรงไหนขังน้ำได้ไปเอาแหนแดง ให้กรมวิชาการเกษตรเอาไมโครฟิลล่า นะอะซอล่าไมโครฟิลล่า แหนแดงที่ ผลผลิตสูงเอามาปล่อย นี่ก็ได้ไนโตรเจนแล้วเป็นปุ๋ยชีวภาพแล้ว อ้าวตรงไหนที่ดอนๆคุณก็ส่งเมล็ดปอเทืองไปให้เขาปลูก นะสี่สิบห้าถึงห้าสิบวันไถกลบ ก็ได้ปุ๋ยมาแล้ว นะฮะอ่าหรือว่าตรงไหนลุ่มๆมีสโนแอฟริกัน อย่ารอให้ชาวบ้านไปขอไปขอได้ที่นู่นที่นี่ที่นั่นมันทำไมต้องรอให้ขอเล่า ถึงเวลาชาวบ้านก็ถ้าทำเครือข่ายอย่างที่ผมว่าเนี่ย นะพอถึงเวลาหน่วยราชการอยากแจกเท่าไหร่ไป ที่กลุ่มนี้ นะชาวบ้านเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเฮ้ยรับเงินไปพร้อมกับเมล็ดปอเทืองรับเงินไปพร้อมกับเมล็ดสโนแอฟริกันรับเงินไปพร้อมกับ แหนแดงหนึ่งถุงเอาไป ไปเปลี่ยนที่นาเป็นโรงงานปุ๋ย นะฮะอ้าวมันใช้เวลา สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน นะครับแล้วก็อาจจะปลูกถั่วเอาผลผลิตสักรอบหนึ่งก็ได้ เนี่ยครับมันก็ทำให้เป็นระบบแบบนี้ มันก็อยู่กันได้ นะแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ มันเห็นชาวนาเป็นเบี้ยล่าง ไม่มีปากที่จะสู้ นะครับทีนี้ที่ประชุมเห็นควรปรับ การผลิตของชาวนาให้เข้าสู่ระบบ จี เอ พี ทั้งประเทศโอ้โห ตายแล้ว ที่ว่าตายแล้วคืออะไรทำไมเพิ่งมาพูด ฮะ ไอ้นี่มันต้องพูดมายี่สิบปีแล้วพี่น้อง ก็ จี เอ พี มันมีมากี่ปีแล้วล่ะ นู่น ตั้งแต่สมัยท่านอนันดาโรดมเป็นอธิบดีกรมวิชาการเกษตร แรกๆก็แปลคำว่า จี เอ พี ว่าเกษตรดีที่เหมาะสม นะตอนหลังๆก็เปลี่ยนเป็น การเกษตรที่ดี นะเพราะว่าเขาย่อเขาเอาคำแปลจากคำว่า good G ก็ good good แปลว่าดี A ก็ agricultural แปลว่าการเกษตร P practice Practice ก็การปฏิบัติ การปฏิบัติการเกษตรที่ดีนะแปลย้อนหลังเลยเนี่ยนะครับมันก็บอกว่าจะปรับเข้าสู่ระบบ จี เอ พี ทั้งประเทศ ภายในระยะเวลา ห้าถึงสิบ ปี โดยมอบให้สภาเกษตรกรแห่งชาติ ประสานงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จำเป็นต้องใช้งบประมาณก็พร้อมบันทึกถึงนายกรัฐมนตรี เพื่อรับทราบนำไปสู่การจัดงบประมาณ เป็นรูปธรรม เฮ้ย ผมฟังแล้วเหนื่อยนะครับ ไม่ต้องล่าช้าทำอะไรให้มันเร็วๆหน่อยนะ แล้วก็อันนี้ก็กลายเป็นว่าวันนี้ชาวนาก็ราคาข้าวก็ไม่ดี เขาก็จะให้ทำ จี เอ พี ทำ จี เอ พี ทำไง น้ำต้องไม่มีสารพิษ หรือว่าโลหะหนักนะเจือปน น้ำจากโรงงานน้ำจากโรงพยาบาลใช้ไม่ได้ ดิน ดินต้องปลอดสารโลหะหนักนะปลอดโรคปลอดเชื้อนะครับ ดินน้ำนะแล้วก็การปลูกเกษตรระบบ จี เอ พี คุณใช้ปุ๋ยเคมีได้ คุณใช้สารเคมีได้ ใช้อย่างถูกต้องและปลอดภัย คุณต้องมีการจดบันทึก อันนี้แหละที่จะชาวนาจะไม่ค่อยคุ้น จดบันทึกว่า เตรียมดินวันไหน หว่านวันไหน ใส่ปุ๋ยวันไหน ฉีดยาอะไร เท่าไหร่ เมื่อไหร่นะแล้วก็เก็บเกี่ยววันไหน อะไรเงี้ยชาวชาวบ้านก็บอกโอ้ยขี้เกียจจดนะอันนี้ก็ต้องมีสมุดให้เขาไปเล่มหนึ่งมีช่องให้กรอกนะถามว่าทำไม เอาไว้ตรวจสอบนะแล้วจริงๆมันต้องไปถึงระบบว่าเก็บเกี่ยวแล้วก็ขนส่งนะก็ต้องได้มาตรฐานตามระบบ แต่ว่าอันนี้วันนี้จริงๆถึงไม่เข้าระบบ จี เอ พี นะมันก็ยังเรียกว่าใครๆก็ยังต้องการข้าวไทยนะแต่ทีนี้ไอ้ข้าวไทยเราเนี่ยเราก็ไปอยู่กับข้าวหอมกับข้าวพื้นแข็งมานานนะข้าวพื้นแข็งก็หมายถึงว่าข้าวที่เราเอาไปแปรรูปปลูกพันธุ์ชัยนาทแล้วก็เอาไปทำเส้นก๋วยเตี๋ยวเอาไปทำเส้นขนมจีนอย่างเงี้ยนะส่วนข้าวหอมมะลิก็ราคาแพงนุ่มด้วยหอมด้วยแต่ว่ามันแพงไงตอนหลังเวียดนามเขาก็มีข้าวพื้นนุ่มคือกินแล้วมันนุ่มมันนิ่มแต่ไม่หอมอ่ามันตีตลาดไงแล้วก็มาตีตลาดจนกระทั่งเออเราก็แข่งไม่ได้ตอนหลังนี่เราก็มีแล้วนะพันธุ์ข้าวอ่าพื้นนุ่มแล้วก็มีทุกทั้งข้าวพื้นนุ่มข้าวพื้นแข็งข้าวเหนียวข้าวหอมมะลินะครับเราก็มีอยู่แต่ก่อนเรามีข้าวหอมมะลิเราก็มา อ่ามันมันปลูกได้เฉพาะนาปีปลูกได้ปีละครั้งเดียวข้าวหอมไม่พอส่งขายอ่าเราก็คิดค้น เอาข้าวหอม ที่มันเป็นข้าวไม่ไวแสง ที่สุดเราก็ได้หอมประทุมมาโอ้ยอีตอนออกมาใหม่ๆครับ ไปดึงราคาข้าวหอมมะลิจากเกวียนละหมื่นกว่าบาทล่วงลงมาเหลือไม่กี่พันเจ็ดแปดพัน นะผมไปอีสานเพื่อนผมในป๋องเขาฟ้อง ผมเลยต้องรีบออกวิทยุ แล้วก็รณรงค์ว่าเฮ้ยมันไม่ได้ มันต้องตั้งคนละราคา เราบอกไปเลยข้าวหอมมะลิราคาเท่านี้ข้าว ข้าว หอมปทุมราคาเท่านี้ นะฮะนั่นแหละก็ ดังนั้นมาก็ราคาก็ไม่ตกต่ำ วันนี้ชาวนาของเราเนี่ย ปัญหาใหญ่คือเรื่องการตลาด ผมไปถามชาวนามาบอกว่า ประกันราคาข้าว กับจำนำข้าวคุณชอบอะไร ชาวบ้านบอกโอ้ยจำนำข้าวดิ แล้วก็บอกว่าอีตอนนั้นนะ ถ้าหมื่นห้าทำต่ออีกสักหน่อย ชาวนาลืมตาอ้าปากได้เลย แล้วอีตอนจำนำข้าวคุณลองไปถาม พ่อค้าดิพ่อค้าข้าวอะ ประกันราคาข้าว กับจำนำข้าวคุณชอบอะไร นะ พ่อค้าข้าวโอ้ยชอบประกันราคาข้าวดิ เพราะอะไรเอาผมไปกดราคาชาวบ้าน ให้เหลือไม่กี่พันผมซื้อข้าวถูกไง อ่าส่วน รัฐบาล อยากจะให้ราคาข้าวชาวนาเท่าไหร่คุณก็เอาเงินภาษีชาวบ้านไปแจก ชาวนาดิไปให้ชาวนาดิผมเป็นพ่อค้าผมไม่เกี่ยวว่าผมกำไรสะดือปลิ้นไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นไปถามพ่อค้าพ่อค้าไม่ชอบจำนำเพราะว่าถ้าภาครัฐจำนำราคาสูงคุณอยากได้ข้าวไปขายไหม อยากได้ข้าวไปขายคุณก็ต้องไปซื้อแข่ง อพอรัฐบาลก็ซื้อ พ่อค้าก็ซื้อ ข้าวมันก็เด้งขึ้นดีครับ ราคามันก็ขึ้น นะส่วนไอ้เรื่องอที่บอกว่ามีทุจรงทุจริต เราก็ฟังแล้วก็เวียนหัว ไอ้ตอนจำนำก็บอกว่าเขาทุจริตสุดท้ายไอ้ข้าวที่เขาเก็บไว้ อ้าวคุณก็บอกว่าโอ้ยข้าวมันเสียออกข่าวข้าวเสียเสียไอ้มันเสียอยู่หน่อยหนึ่งคุณเหมาทั้งโรงสีเลยว่าเป็นข้าวเสียทั้งหมดแล้วคุณก็มาซื้อข้าวราคาถูกนะซื้อข้าวราคาถูกแล้วไง แล้วคุณก็เอาไปขายราคาแพงๆมันก็ บอกตรงๆว่ามันก็น่าเบื่อพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น บทเพลง ลำพึงลำพัน ถึงความทุกข์ยาก ของชาวนา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะฮะ อย่าดูหมิ่นชาวนาเหมือนหนังตาสี นี่เพลงกลิ่นโคลนสาบควาย ครูไพบูลย์บุตรขันเขียนไว้ จนกระทั่ง จนกระทั่งถึงสอนเพชรสอนสุพรรณ ข้าวไม่มีขาย นะ ข้าวในนาปีนี้ โถพี่ไม่มีจะขายนี่แหละครับพี่น้อง นะ <laughs> เอ่อ เดี๋ยวนี้ มันก็ หาคนเห็นใจชาวนาน้อย นะ น้อย มีแต่จะพูดอะไรทีก็ต่อว่าต่อขาน ชาวนาไม่อย่างนั้น ชาวนาไม่อย่างนี้ ชาวนาไม่รู้จักลดต้นทุน ชาวนาไม่รู้จักผลิตข้าวให้ตรงตามความต้องการของตลาด นะ ชาวนาปลูกข้าวแล้วได้ผลผลิตต่ำ คุณไปทำแข่งกับเขาดิ คุณสู้ชาวนาไม่ได้หรอก ผมนี่มีพวกเป็นชาวนาเยอะ นะ โอ้โธ่ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน แต่ระบบของบ้านเมืองเนี่ยมันไม่เอื้อไง นะ คุณไปคัดชาวนามากลุ่มหนึ่ง ผลิตพันธุ์ข้าว ปีหนึ่งภาครัฐต้องการพันธุ์ข้าวทั้งหมดเท่าไหร่ ชนิดไหนเท่าไหร่ คุณไปเลย เอานักวิชาการไป ผลิตออกมา เอาให้พันธุ์ข้าวเนี่ย ที่คุณพูดเนี่ย พอกับที่ชาวนาจะจะจะเลือกใช้ นะ ตัดไปเลย ชาวนาไม่ต้องมายุ่งยากเรื่องพันธุ์ นะ สิ้นฤดูกาลมาเอาที่โรงสี เดี๋ยวภาครัฐส่งไป นะ ไปปลูก อ้าว อย่างนี้คุณก็ตัดปัญหาไปได้แล้ว บอกผลิตข้าวไม่ตรงตามความต้องการของตลาด ใช่ไหม มันก็ระบบต่างๆมันไม่พร้อม มันเพราะวันนี้ชาวนาก็ต้องว่าเอาฉันก็เกี่ยวเกี่ยวไป เกี่ยวเกี่ยวแล้วฉันมีพันธุ์นี้ฉันก็หว่านของฉันไป เนี่ย ถึงเวลาฉันก็ไปขายโรงสี มันก็เป็นไปตามยถากรรมแบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น อ้าว ผมนี่ เคยกราบ คนบางคน หน้าจอทีวีมาแล้ว เพราะตอนนั้นไปพูดบอกว่า ใครทำข้าวให้ได้เกวียนละหมื่นห้า ผมจะกราบเท้าเลย นะ แต่ว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จักคนคนนั้น ผมก็เห็นเขาออกทีวี ผมก็นั่งคุกเข่ากราบเลยครับ อ่า เพราะว่าทำตามคำพูดที่พูดไว้ว่าใครทำให้ข้าวได้ราคาขนาดนั้น นะ แต่ว่า มันดูเหมือนใครมาทำให้ราคาข้าวดี อาจจะเป็นผู้ร้ายในสายตาของนายทุนขุนศึกไปซะอย่างนั้น นะฮะ อันนี้ก็ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองนะครับ แต่ผมเกี่ยวข้องกับเรื่องการบ้าน แต่การเมืองเนี่ยมันมีผลกระทบต่อการบ้าน เยอะ นะ เพราะฉะนั้น ผมพูดวันนี้ ชาวนาเอง ก็ต้องไปปรับอยู่เรื่องหนึ่งว่าที่จริงเราเป็นคนกลุ่มใหญ่ของประเทศ แต่ทำไมเราไม่มี ไม่มีพลานุภาพเลย นะฮะเห็นชาวนามานอน หน้ากระทรวงการคลัง ผมก็ไม่เห็นมีใครที่จะไปช่วย นะรวมทั้งทิดบ้วนบางปลาม้า ก็ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะออกหน้า ไปเรียกร้องให้ชาวนา นะครับ เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ เออ ก็ผมก็ได้แต่มาบ่นๆให้ชาวนาไป นะครับว่าชาวนาลำบากยากแค้นแสนสาหัสขนาดไหนคนกินข้าวไม่เคยคิดถึงชาวนาอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ เอาข่าวคราวมาพูดพร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์ก็ขอให้ทุกฝ่ายอยากทำอะไรก็ให้มันเร็วๆหน่อยนะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมาสี่สิบปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่ง แตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบ ได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิบหก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัววัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน